ผมว่าที่ลงปูน
วัดอยุธยา
นี่วัดอยู่นี่ว่ะ ซ้ายเลย
อืม อ๋อ ลมลม ถึงแล้วค่ะ วัดบึงอะไรนะลัทธิเออ ที่สวยเลยสวยมากมุมนี้สวยมากเลย หาที่จอดรถ ไปตามโป๊ะเป๊ะเลย ลัทธิ ลัทธิวัน สวยมาก เด็กชาย จิตรศักดิ์
กองข้ามันลากวะ มายืน
นี่พาเด็กน้อยวันนี้ลูกสาวหนึ่งขวบพอดีนะคะ วันที่สองกันยา น้องพลอยใส่รายงานตัวสิคะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลย เออ
สาวเบิกรถ
พาลูกสาวมาเที่ยววัดทำบุญ
หนูหนูหนูไป
ครบหนึ่งขวบ
ไปค่ะ
พอดี
หนู
สวยมากเลยค่ะ ถึงวัดแล้วนะคะ สวยมาก วัดสวยมากเลย นี่พามาเที่ยวอยุธยา จังหวัดอยุธยา ว้าย
หนู
ร้อนน่ะนะ
จะมาแต่งจะไปขึ้นเทิงก็เถอะ
ให้ให้แดดมานานก่อนแล้วค่อยค่อยถ่ายก็ได้เธอ มันแดดนะอันนี้เป็น เป็นอันเป็นที่อันจำลองเหมือนประเทศอินเดีย
ไปขึ้นเลยลูกมันเตะลูกกูจนม้วนปิ้ง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนขึ้น แสงจ้ามาก เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในนะคะ มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะไม่เคยมา แสบตาเพราะว่ามันเป็นสีขาว
อ่อน
สวยมากเลย เออ เข้าไปกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะข้างใน ว้าว สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศข้างในสวยมากเลย จะเป็นรูปเทวดากินนารี โอ้ ปั่นอยู่สวรรค์ท้องฟ้า ปั่นอยู่บนสวรรค์เลย <laughs> ทำสวยมาก สวยมากเลยค่ะ มีทอง นินนินดำนินธรรมพระเนตร นู่นหลวงพ่ออยู่นู่นหลวงพ่ออยู่ ก็ถ่ายมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ ตัวเองก็ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอคะ ตัวเองก็มาอยู่ฝั่งนี้ นี่ลูกสาวน้อย
ไปใส่เนี่ยสิไปใส่ เออมาสิเอามาเออนี่แม่
นี่หลวงปู่ทวดนะคะ ปู่ทวด อันนี้รอบๆวัดนะคะ นี่เป็นรอบๆวัด สวยมาก นี่หลวงปู่ขาว ปู่โตพระอาจารย์โต ปู่แหวน มีค่ะ อากาศร้อนมาก พระใหญ่มันไป เดี๋ยวเราจะไปวัดวัดสตือต่อนะคะ มีเด็กในรถ จะไปวัดที่ไปวัดที่สองนะคะวัดสตือเป็นวัดเก่าแก่ ตรงไปเลย ก่อนจะไปวัดก็แวะกิน กองทัพต้องเดินเดินท้อง <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
จอดได้เนาะ
ก็มีข้าวโพดด้วยเจ้ากินข้าวโพด เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะก่อนจะไปวัดทางไปวัดพอดีเห็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ค่ะ อร่อยนะคะ
ค่ะมันเฮ็ดอย่างที่มันยังบ่ลง
จักล็อกมันไว้ไหม <laughs> ค่ะมีข้าวโพดขายอะไรเตี๋ย มีน้ำขายด้วย ตรงไหนได้ได้ได้ เดี๋ยวได้กินข้าวก่อน มีน้ำอะไร เอาชา
อันนี้คืออะไร
เป็นชาเขียวชาไทยนมเหนียวครับผม
นมเหนียว
ชาไทยนมเหนียวใส่ไข่มุกไหมครับ
ใส่ก็ได้ค่ะเอาไหมไอตาเอาอะไรตา
ชาเขียวใส่ไข่มุกไหมครับ
ตาเอาอะไรชาเขียวอะไร
เอา
อะไร
เอาชา
ชาอะไรชาไทย
ชาชา
ชาไทยเหมือนฉันไหม
ชาไทยชาอะไรก็เอามา
ชาไทยละค่ะใส่ไข่มุกไหม เดี๋ยว <laughs> อ่าเดี๋ยวนั่งก่อน
สั่งอะไร
หืม
อ๋อนี่ก็มีรายการจดเหรอ
ฮะ จุดก็ มีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ใครกินอะไรมั่ง
กิน <coughs> ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีไหม
นี่เด็ก
เออ
ต้มยำหมูเด้ง
เหลา
เอาก็ได้ มีกระดาษทิชชู่มาไหมนะเออเฮ้ยมันจะเป็นประตูหาหัวนี่ ไปเอาด้วยกัน
บ่มีก็มีรับไปใช้นั้น
เดี๋ยวพากินก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือข้างๆ
ตัวตัวตัว
เดี๋ยวค่อยไปวัดสตือนะคะแล้วก็กลับ
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ตัวลอก
ตะเอ แปะแปะแปะเอากินไข่กินไข่แล้วกินไข่มา
เนี่ย อ้าวรอกินด้วยกันแหละ
ก็สั่งเกาเหลาไป
เด็กนี่ไม่กินไข่แดงเป็นอะไรไม่รู้เนาะ
ไม่ดีอ่ะต้องกินไข่แดงไข่ขาว
ป้อนแล้วแบบคายป้อนแล้วคายไข่แดง
เหรอ
ลองดูเผื่อหิว
เอาน้ำมัน นั่น งานเข้าเลยจะกินกระรอก
<laughs> หาไม่มี ได้ไงไม่หาหาได้ อะไรแปลกๆนะ
กินไหมลูกมั่ม
กินก่อน
มาบ้าง
ง่วงนอนนั่นนะ
เอาไว้ว่าไข่อะ
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ ลงน้ำนั่นน่ะ เอาเกี๊ยวมาให้ลูกนะ อ๋อจ้ะลูกจ้า นั่นน่ะกินอย่าง
ทางวัดเขาคัดคัดกรองอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ตรวจวัดไข้ <coughs> ซื้อ ไปไหนแล้วพวกเรา วัดสวยมากเลยค่ะเราทำแบบ เที่ยววัดสะตือนะคะวัดสะตืออยุธยา เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระก่อน ดูเขาจะเสี่ยงโชคนะคะ รางวัล งานกับพาลูกสาวมาค่ะ วันนี้วันเกิด เลขอะไร
ของท่าน ขอให้โชคดี ร่ำร่ำรวยรวยนะ
ตัวไหน เจ็ดเจ็ด
ดูเลขข้างบนนะจ๊ะ
หกสิบสี่
ไหนอ่ะ
หกสิบสี่นี่ไง
ในหกสิบสี่
เนี่ย
แล้วเราจะไปเอาตรงไหนอ่ะ
จังแล้ว
เป็นเป็นเสียงโซ่ไงแล้วเธอเชื่อนายอ่า
อ๋อ หกสี่เหรอ
หกสี่
เสียง
เหรียญห้าเต้พอมีป่ะเอามาพอได้ด้วย
มีเหรียญห้าได้มันห้ากับชิปมันว่าได้คือเดียวอยู่สิหรือว่าเหรียญห้าสองเหรียญ
นี้
เออห้าบาทก็ได้สิบบาท
ท่าน ขอให้โชคดี
<laughs>
ร่ำร่ำรวย
เออหกสิบสี่ เสร็จเรายุ่งหัวเลยแหละ
เธอไปพาลูกไปลอยนะ
อ้าว ไอวีได้สี่สิบแปดกูได้หกสิบสี่
สี่สิบแปด
หกสิบห้า
ห้าสิบเอ็ด
หรือหกสิบ
ห้าสิบเอ็ด
ตั้งแต่ว่าจะเบา
วีได้ห้าสิบเอ็ด
เอากินนี่แบบว่าสี่สิบแปดจ้ะ
มันเลื่อนไปอีก
เจ๊
ไปพาลูกไปลอยเทียนวันเกิด
ไหม
ชื่อเดต้านะ
ฉันจะใส่รองเท้าเนาะ
คุณ อ่านพระใหญ่เลยนะ
ไม่รู้นี่ไงตรงที่
นี่ไงอ๋อป่อนใช่เลยเธอเอาใส่เลย นั่นน่ะป้อนใส่นั่นเลย
ลูกมันอย่างเธอ
ว่า จัน สียังระบาดสีแดง
สีแดงอีกแล้ว
วันจันทร์สีแดงก็เนาะ
สีนี้นะนี่นะนะ
สีแดงหรือสีเหลืองสวยจัน
ไม่ขอตามวัน
อ๋อ วันจันทร์กับสีเหลือง
วันจันทร์สีเหลือง นั่นนะเธอ
ฮะ
แม่ตีวันจันทร์สี
แม่นก็ วันจันทร์สีเหลือง จะลอยเทียนนะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันไม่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 ตรงกับวันหยุดนะนะคะ
มาไฟแบบนี้นะมาเฮ้ย
ก็ตอนนี้ก็มีที่จอดรถแต่ว่าจอดรถก็กว้างขวาง
ลอยสายลูกมานี่มา
เดี๋ยว
สายแล้วขึ้นนะ
กดแล้ว จะมาให้อาหารปลานะคะ
หาลูกฟอนอยู่นี่
นี่
ม่วนเพลงเขาเออ
วันนี้ <laughs> มาเร็วมามามาเร็ว
ฮะ เออตายวันนี้ละ
มาให้อาหารปลา
อืม ผิวสีเนาะ อืม อืมมั้ง
ตรงนั้น
ค่ะไอ้มึงมึงอยู่
โอ้ย <laughs>
พอจะมึง
บ่มีแล้วก็นั่น
พูดบอกเฮ้ยยุทธถึง
มันเขื่อน
ปล่อยป่ายุทธถึงที่อาหาร
ว้าว ให้น้ำป่าสัก
ชวนปล่อยก็อ๋อ
จะบ่ให้ลงเลยบ่
ไง อ๋อปล่อยปลาเหรอ
ในเขื่อนนะคะ
น้ำแดงค่ะ
เป็นแต่หน้าโอ้ย
ป้าเราแบบนี้นะ พูดบ่
อ้าว
ไม่หรอกไม่ลงหรอกอย่างนี้นะ
จังว่าไป
กลัว
บ่มีปลาให้ลูก
ไม่ม่วนเลยเปลี่ยนเดียว เออหาแม่แป๊บนึง
ไปช่วยพ่อ
ท่านบุพาเดี๋ยวคนนี้นี่กับผมเมื่อยหรอก
<laughs> เราจริงเหรอ <laughs> หน้าวัดสวยนะคะ
โอ้ไปกินโค้กกินเบียร์จักมากกันนะขนาดโค้กนะ
หืม
พูด
แล้วจะไป
กินไหม เอาแก้วเดียวก็พอแล้วมั้ง โค้กแก้วหนึ่งค่ะ
กินน้ำแล้วค่ะ อากาศร้อน ร้อนล่ะ กาแฟโบราณ <laughs> อากาศร้อนมาก มีเด็กกิโลเลี้ยง
กินโอเลี้ยง กินของไทยๆมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนที่พี่ซื้อโจเลยให้พอเข้าไปที่ที่ฝั่งลาวลายเดียวกันเลยไปเที่ยวที่คนช้างฝั่งนู้นเลยนะ
อยุธยา
แค่